ต่อไป
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าที่สอนว่านิพพานอยู่ที่ใจอันไม่มีอุปาทานก็ดี หรือว่าสวรรค์อยู่ในอกก็ดีนรกอยู่ในใจก็ดี นั้นบิดเบือนพุทธพจน์ เป็นการอธิบายผิดๆ โดยใช้เล่ห์เหลี่ยมในทางคำพูด อธิบายความหมายสองแง่สองง่ามนับเป็นภัยอย่างยิ่ง นี้จะว่าอย่างไรครับ
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ นิพพานอยู่ที่จิต ที่เข้าถึง ความเป็นเช่นนั้นเอง นี่ ปู่ย่าตายายเขาว่า กันมาก่อนอาตมานานแล้วไม่ใช่อาตมาเป็นคนแรก ที่จะบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ บรรพบุรุษไทยของเราที่เข้าถึงธรรมะมาแต่กาลก่อนเขาพูดไว้ เพราะเขาเห็นมันจริงอย่างนั้น นิพพานอยู่ในใจ ก็เพราะว่านิพพานนั้นรู้สึกได้ด้วยใจสัมผัสได้ด้วยใจความหมดกิเลสคือนิพพานรู้สึกได้ด้วยใจสัมผัสได้ด้วยที่ใจเมื่อมันรู้สึกอยู่ที่ใจมันก็อยู่ที่ใจ แต่ต้องเป็นใจที่หมดกิเลสตัณหาอุปาทานแล้ว ส่วนสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนั่นพระพุทธเจ้าท่านก็ว่าท่านก็ตรัส ที่พูดแล้วเมื่อตอนเช้านี้ว่า อายตนิกะนรกอายตนิกะสวรรค์ สวรรค์ที่เป็นอยู่ตามอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่น คือท่านชี้ว่านรกหรือสวรรค์นี่มันอยู่ในตัวเราไม่ได้อยู่นอกตัวเรา เมื่อทำผิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นนรกที่นั่น เมื่อทำถูกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นสวรรค์อยู่ที่นั่น นี่พระพุทธวจนะว่าอย่างนี้ นั้นปู่ย่าตายายของเราที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้บิดเบือนพุทธวจนะ อาตมาก็ไม่ได้บิดเบือน พุทธวจนะ กล่าวตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้และกล่าวตามที่ปู่ย่าตายายก็ได้เคยกล่าวอย่างนี้มาแล้วแต่ก่อนว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ คนที่เอานรกอยู่ใต้ดินสวรรค์อยู่บนฟ้านั่นนะคนมันไม่รู้อะไร มันได้แต่เชื่อตามกันมาที่คนไม่รู้มันพูดคนไม่รู้มันพูดต่อๆกันมา แล้วก็พูดกันอยู่ก่อนพุทธกาลนู่นนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้านี่ก่อนพุทธกาลก็พูดกันมาแล้ว แล้วก็พูดกันมาตามแบบภาษา ชาวบ้านภาษาคนไม่รู้อะไร ก็เพื่อให้มันน่ากลัวก็พูดอย่างนั้น มีผลเพียงแค่ศีลธรรมของเด็กๆถ้าเป็นปรมัตถธรรมของผู้ใหญ่แล้วมันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในใจมันเผาอยู่ในใจ เมื่อทีหนึ่งก็รู้ไว้ว่าเราไม่ต้องการแม้แต่สวรรค์ นรกก็ไม่ต้องการเพราะมันเจ็บปวดไอ้สวรรค์ก็ไม่ต้องการเพราะมันหลอกลวง เราต้องการจะอยู่เหนือสวรรค์ขึ้นไปอีกคือนิพพาน แล้วก็รู้สึกได้ด้วยใจเป็นประโยชน์เพราะว่ามันรู้สึกได้ด้วยใจ ถ้าไม่รู้สึกได้ด้วยใจก็ไม่มีประโยชน์อะไร เดี๋ยวนี้นิพพานมีประโยชน์เพราะว่ารู้สึกได้ สัมผัสได้ว่าปราศจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง นั้นการพูดว่านรกสวรรค์ในอกนรกในใจนิพพานก็อยู่ที่ใจนี่ไม่ใช่การบิดเบือนพุทธวจนะ ไม่ได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมทางคำพูดไม่ได้ใช้คำพูดชนิดสองแง่สองง่าม เป็นการกล่าวจริงที่สุดในลักษณะที่เป็นสันทิฏฐิโก เมื่อมันโง่มันไม่เป็นสันทิฏฐิโกมันก็เข้าใจไม่ได้ มันจะคงเข้าใจได้แต่พวกที่สามารถจะเห็นประจักษ์ แก่ใจตนเป็นสันทิฏฐิโกเท่านั้นแหละจึงจะเห็นว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนิพพานก็อยู่ที่ใจเมื่อรู้สึกสัมผัสต่อความสิ้นไปแห่งกิเลส เรื่องมันก็มีเท่านี้ไม่มีการบิดเบือนพุทธวจนะ ไม่มีการพูดให้เป็นสองความหมายดิ้นได้ กำกวมหลอกลวงอะไรพูดไปตรงๆชัดๆสวรรค์ในอกนรกในใจนิพพานก็รู้สึกได้ที่ใจ เรื่องมันก็มีเท่านี้ มีอะไรต่อไป
เขากล่าวหา